สวัสดีครับ เราอยู่กับ Mazda สามนะฮะ ตัวโฉมปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะฮะ สามารถติดตั้งจอ Android ได้ สิบ นิ้วนะฮะ เป็นจอทรงเดิมนะครับผม ไม่ได้เอาจอทั่วไปมาดัดแปลงใส่นะครับ ทุกอย่างไอไดตรงนี้ใช้ได้หมดนะครับ Control ดูนะครับ ถ้าเราจะเข้าหน้า Android นะครับ มันจะขึ้นหัวข้อว่า ยู เอส บี Audio ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็มือแตะเข้าไปที่หน้าจอได้เลยนะครับ มานี่นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอ Android นี่นะครับ ก็เลื่อนใช้ตัวนี้ iDrive ตัวนี้เลื่อนได้เลยนะครับ กดเข้าไป YouTube นะครับ แล้วกด Play ได้เลย
ไปเฝ้ามอง
เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่ม Control เดิมนะครับ
การร้องเพลงที่ไม่ได้ร้องเพื่อตัวเอง แต่คือการร้องเพื่อสังคม
เงินสมทบทุนไปทำบุญตามมูลนิธิที่ผู้แข่งขันเลือกผมลืมไปแล้วว่าผมต้องทำบุญกับใคร
ปุ่มโหมดตรงนี้นะครับ ที่ดูกล้องตรงนี้นะกดนะครับ มันจะเป็นกล้องให้นี่ ฮะอยู่หน้า Android ก็สามารถกดดูได้นะครับแล้วก็กล้องถอยหลังนะครับ เปลี่ยนมุมจากปุ่มกดนะครับ วิวไหมครับ ก็ได้ทุกอย่างนะครับ เส้นเลี้ยวตาพวงมาลัยของเดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับคืนเกียร์ไปครับ ถ้าเป็น YouTube Premium มันจะไม่หยุดนะครับ
เพราะทุกหนึ่งการหันของโค้ชเท่ากับเงินบริจาคให้มูลนิธิหนึ่งหมื่นบาท
นี่ นะครับ หรือกด back ออกนะครับ
กดหนึ่งคนก็ได้หนึ่งหมื่นบาท
สองคนกดก็สองหมื่น
แต่ว่าถ้าโค้ช
นะกลับไปหน้าหลักนี้นะครับ ก็ไปสู่ใน Audio ฟังเพลง
Way too good tonight.
นี่
I'm all out of salt. Tears are running dry.
นะครับ นี่กล้องถอยหลัง
Won't give you what you want, 'cause I look way too good tonight.
อ่าแล้วก็กลับเข้าสู่เมนู Mazda นะครับ นี่คือเมนู Mazda เลยนะครับเห็นไหมไปหน้าหลักเลยไปเกี่ยวกับเรื่องระบบของรถเนี่ยการตั้งค่าต่างๆยังใช้งานได้ปกตินะครับเนาะก็เหมือน Android ทั่วไปนะครับอ่าก็กดนะครับ ก็มี Play Store นะครับ มี Google Map แผนที่นำทางนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็นแผนที่นำทางได้ ก็มีแผนที่นำทางนี้ตั้งค่านำทาง นะครับ กดไปเข้าเข้า Google Map แบบนี้นะครับ นะ ลงชื่อเข้าใช้ Play Store ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อ่ากลับมาเข้าแอปพลิเคชัน นี่เลื่อนจากไอ้ใดนี้ได้เลย ทุกอย่างทำงานปกติ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนของ Apple CarPlay นะครับ นี่เข้าหน้านี้นะครับ ก็สามารถโยกไอ้ใดได้เหมือนเดิมนะครับ มาฟังเพลงกัน นี่
ไม่หยุดหย่อน จนกว่าจะหมดลม จะไม่ดีกว่าหรือ หากเราหันมาเผชิญหน้ากับทุกข์ หันมารับมือกับแรงผลักจากภายใน ที่ทำให้เราต้องดิ้นรนไม่หยุดหย่อน
นี่เป็น YouTube Music
โดยเฉพาะความเบื่อ ความฟุ้งซ่าน
อืม
ความกระสับกระส่าย
ควบคุมจากตัวไอใดได้หมดเลยนะครับ อ่านอกจากนี้ก็สกรีนหน้าจอดูแผนที่นำทางได้เลยนะครับกลับบ้านนี่ครับ นี่นะ ออกกดออกนะครับ
可能你走错了路，
กลับที่ทำงาน
可能你看错了人，
ร้านไทยคาร์ช็อป
可能你哭得最伤心的夜，突然变成了大人。
นี่นะครับ
可能你少了天真，
สวยเลยนะครับ
可能你多了爱恨。
อ่ะโอเคประมาณนี้